สวัสดีครับ วันนี้พบกับครูม่อน ครูม่อนก็ยังอยู่ในสวนที่ ตำบลแม่คำอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย นะครับเป็นเขตติดต่อระหว่างแม่จันกับแม่ฟ้าหลวงนะครับ วันนี้เราจะมาติดตามดูผล การย้าย ต้นอะโวคาโด นะครับเราขุดย้าย เสร็จแล้วปรากฏว่า มันเฉา นะครับ เดี๋ยวเราจะดูกันว่าเราจะมีวิธีแก้ไขกันอย่างไร นะครับ ในเรื่องของการขุดย้ายนั้น ผมยกตัวอย่างที่ใช้ที่ทำขณะนี้ก็คือ อะโวคาโด นะครับ ก็อย่าหยุด ก็อย่ายึดติดว่าจะต้องทำอะโวคาโดอย่างเดียวเท่านั้นท่านสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับ พืชอื่นๆทุกชนิด นะครับ เพียงแต่ว่าเรามีข้อจำกัดก็คือ ตรงถังนั้นมันอาจจะเล็กไป นะครับ ก็เหมาะสำหรับพืชที่มีอายุไม่ถึงหนึ่งปีนะครับจะทำได้อย่างดีทีเดียว นะครับถ้าหากว่า เราทำชำนาญแล้วนะครับ วัดขนาคอาจจะต้องทิ้งถังไปไม่ใช้ถังก็ได้นะครับเราใช้หลักการอันนั้น ทำเป็นอาชีพก็ได้นะครับรับย้ายต้นไม้ก็ดีนะครับ วันนี้เราจะมาดูว่า เราย้ายแล้วถ้ามันเกิดปัญหาเช่น ต้นเหี่ยวต้นเฉาเราจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรสำหรับท่านที่ ติดตามผมเป็นคลิปแรกหรือดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับอาจจะยังไม่เข้าใจท่านก็สามารถ เลื่อนเลื่อนดูนะครับ ในคลิปที่เคยลงไปแล้วว่าวิธีการทำการเคลื่อนย้ายหรือการขุดล้อมการย้ายต้นไม้นั้นเป็นอย่างไรโดยใช้ถังพลาสติกเพียงใบเดียวนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงสาเหตุก่อนนะครับ อันนี้เป็นต้นอะโวคาโดต้นเดียวทั้งหมดที่ย้ายเสร็จแล้วก็เกิดปัญหา เหี่ยวเฉานะครับใบไม่สดชื่น นะครับ สาเหตุนะครับ เราก็มาทำแล้วถ้าหากว่าพบปัญหาเราตัวเราเองจะต้องค้นดูสาเหตุก่อน นะครับ สาเหตุก็เพราะว่าอันที่หนึ่งนะครับ ถังที่เราขุด เวลาที่เราขุดรอบๆถังนะครับ เราอาจจะกดถังลงไปไม่ลึก ไม่ลึกตรงระดับที่ พืชหยั่งรากลงไป นะครับก็คือ รากของพืชนั้นอยู่ลึกแต่ถังอยู่ตื้น นะครับจึงเกิดปัญหาเช่นนี้รากได้รับความกระทบกระเทือน นะครับ เพราะฉะนั้น ครั้งต่อไปนะครับ เมื่อกดถังลงไปแล้ว ต้องตรวจสอบดูให้แน่ใจนะครับ ว่าต้นไม้ที่เราขุดมานั้น รากไปถึงไหน นะครับถังก็ควรจะอยู่อยู่ถึงตรงนั้นเสร็จแล้วเราถึงจะงัดดินขึ้นมานะครับปัญหานี้ก็จะไม่เกิด นะครับ ทีนี้เมื่อเกิดแล้วนะครับ เราสามารถรู้ได้เลยนะครับในระยะเวลาอันสั้น ก็คือหนึ่งใบมันจะหมองใบมันจะไม่สด นะครับถ้าเป็นลักษณะอันนี้ วิธีที่ท่านจะทำได้นะครับและก็ควรจะทำก็คือนะครับ เห็นฟางสีแดงไหมครับ เราก็ยังคง ผูกฟางนะครับเหมือนเดิมอย่างนี้นะครับไม่ต้องแก้ฟางออก นะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ปลูกไปตามวงจรของมันตามกรรมวิธีของเราให้ครบ นะครับเสร็จแล้วงดน้ำประมาณสามวัน นะครับไม่ต้องทำอะไรเลย นะครับ เหตุที่ไม่ต้องทำอะไรเลยก็เพราะว่าเราต้องการให้พืชมันปรับตัว นะครับ เราต้องการให้พืชปรับตัว เมื่อปรับตัวแล้วมันก็พยายามที่จะปรับตัวเพื่อความอยู่รอดนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งมีชีวิตทั้งหลายก็ปรับตัวเพื่อความอยู่รอดมันก็ไม่อยากตาย นะครับเสร็จแล้ว เราก็ค่อยให้น้ำมันนะครับ ทำไม เราถึงไม่เอา ฟางออกนะครับฟางที่ผูกนี้ออกนะครับก็เพราะว่าเราต้องการให้มันกระทบกระเทือนน้อยที่สุด นะครับปัจจัยอีกอันหนึ่งก็คืออการคายน้ำและก็แสงมันจะต้องอยู่ในแสงอย่างนี้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นมันจะต้องทนแดด นะครับเพราะฉะนั้นการที่กิ่งก้านของมันมัดอยู่รวมกันนี้มันก็จะทำให้มีความชื้น นะครับ ใบไม่ร่วงใบไม่เหี่ยว นะครับแต่หลังจากนั้นมันก็จะเริ่มอาการใบร่วงใบเหี่ยวใบไหม้นะครับ ซึ่งก็มันก็ต้องเกิดเป็นธรรมดานะครับหลังจากนั้นเราถึงจะให้น้ำนะครับวิธีการให้น้ำสำหรับไม้ขุดล้อมนะครับ ทั้งที่มีปัญหาและไม่มีปัญหาเวลาเวลารดน้ำนะครับเราจะต้องรดตั้งแต่หัวจรดหางอย่างนี้นะครับ รดตั้งแต่บนสุด จนถึงล่างสุด นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ เนื่องจากเป็นไม้เล็กผมก็จึงจึงขออนุญาตใช้ บัวรดน้ำนะครับ สาธิตให้ท่านเห็นนะครับว่าเราจะรดตั้งแต่ส่วนยอด ส่วนปลายนะ จนถึงส่วนโคนเนี่ยให้ชุ่ม นะครับ แค่นี้นะครับ ส่วนใบที่ ร่วงที่ไหม้นั้นก็ปล่อยไปตามธรรมชาติตามวงจรของมัน นะครับ ถ้าหากว่า เราจับดูนะครับ ถ้ามันจะหลุดมันจะร่วงก็แล้วแต่มันนะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับเราค่อยมาตัดแต่งทีหลังก็คือลดการคายน้ำโดยการตัดยอดบางส่วนทิ้งนะครับใบบางส่วนนั้นก็ปรับสภาพเองโดยการร่วงไปแล้วนะครับ เราก็ช่วยในเรื่องของความชื้น นะครับ หลังจากนั้นเราค่อยเอาฟางออกนะครับเอาฟางออก เนื่องจากว่ามันอยู่ในที่ดอน ในที่ดอน นะครับ อีกอันหนึ่งที่เราควรจะ ควรจะทำก็คือ ปักไม้นะครับ ปักไม้พยุงลำต้นนะครับแล้วก็ใช้เชือก ใช้ฟางผูกอย่างนี้ทุกครั้งนะครับ หลังจากที่เราย้ายต้นแล้ว วิธีการอนุบาลนะครับ อาจจะรดน้ำเลยก็ได้หรือไม่รดก็ได้แต่ถ้าต้นไม่แต่ถ้าต้นมีปัญหางดก่อนนะครับงดก่อนเพราะว่า เราต้องการให้พืชปรับตัวนะครับ การปรับตัวนั้น เกิดขึ้นได้ทั้งสิ่งมีชีวิตทั้งพืชทั้งสัตว์แม้แต่ตัวเราเองก็ต้องปรับตัวเช่นเดียวกันนะครับเราใช้หลักการอันนี้ในการดูแลอนุบาลต้นไม้นะครับ สำหรับท่านที่ แสดงความคิดเห็นเข้ามาผมขอขอบคุณอย่างสูงนะครับ ถ้าหากท่านดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับดูอาจจะไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจท่านสามารถ กลับไปดูคลิปที่ผมทำไว้แล้วเยอะแยะมากมายในช่องครูม่อนนะครับและท่านจะเข้าใจ นะครับหากไม่เข้าใจมีปัญหาอะไรนะครับ เขียน ข้อความมามานะครับในช่องแสดงความคิดเห็นและผมจะตอบคำถามตรงนั้นนะครับ ดูแล้วนะครับหากความรู้มีประโยชน์ต่อท่านต่ออาชีพของท่านนะครับไม่มากก็น้อยช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามครูม่อนด้วยครับ ขอบคุณอย่างสูงครับ